สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากวง Enjoy หรือว่าห้ามีคนอื่นนะคะ ก็อันดับแรกนะคะ ก็จะมาแนะนำสมาชิกในวงนะคะ แล้วก็เล่นเครื่องอะไรอะไร something ก็ว่าไป โมนะคะ เป็นนักร้องค่ะ
ไปค่ะ เล่นคีย์บอร์ดค่ะ
ดาครับตีกลองครับอยู่ด้วยใจยังไงก็นาน
เจษดานะครับ เล่นกีตาร์ครับ
ข้าวค่ะ เล่นเบสค่ะ
เอครับเล่นทรอมโบนครับ
เพลงที่ใช้ประกวดนะคะ ก็เป็นเพลงเหมือนเคย ไงง่องค่ะ ที่มาของชื่อวง Enjoy นะคะ ก็คือ พวกเราทุกคนพร้อมจะ
สนุก
สนุกหน้าเวที ก็เจอกันแน่ค่ะแบบมารวมตัวกันได้ยังไง หรือว่ามาเจอกันได้ยังไงนะคะ ก็คือตอนแรกนะคะมาจากเพื่อนในห้องค่ะ มีความสามารถค่ะ ก็เลยไปหามาวัดเจคือโซโล่เก่งมากคืองง
แต่จับจังหวะไม่เป็น
นี่ก็คือ อ้าว เขาเจอแต่ช็อต
ช็อต ช็อตไป
นี่นะคะก็ชื่อน้องข้าวใช่ไหมน้องข้าวก็คือเล่นแต่แนวแต่แนวไงเบสไม่ใช่เกาะไม่ใช่ฮะแต่ตาก็ตีกลองค่ะ ก็อยู่ห้องเดียวกันเหมือนกัน ส่วนน้องสองคนนี้นะคะ เป็นรุ่นน้องค่ะ รุ่นน้องในวงก็คือไปหามาจากในวงนั่นแหละ เดินหาค่ะตเหมือนตลาดนั้นนะคะ เลือกซื้อเลือกขายเลือกหยิบกันได้เลย
เออ โอ้ยเราจะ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 
I here พอละ here
ชิงเฉาจะเป่าเหย
ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่การุณายิ้มค่ะยิ้ม ชื่นจิตเป็นหนักหนะขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ กับวง Enjoy ฝากทุกคน
Enjoy ครับผม
<laughs> Enjoy ครับผม
จอยฮะ
บ๊ายบาย